Jesus climbed the hill to the garden still. His steps were heavy and slow. Love and a prayer took him there to the place only he could go. Gethsemane, Jesus loves me, so he went willingly to Gethsemane.
พระวาจาทรงชีวิตเดือนเมษายน 2023 จงคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน อย่าพะวงถึงสิ่งของบนแผ่นดินนี้ จากจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโคลิสี บทที่ 3 ข้อ 2 เมื่อเริ่มเกิดกลุ่มคริสตชนได้ไม่นาน เกิดมีความขัดแย้งขึ้น อันเนื่องมาจากการตีความหมายพระวรสารอย่างผิดๆ นักบุญเปาโลขณะอยู่ในเรือนจำ ได้รู้ว่ามีปัญหานี้ที่เมืองโคลิสี จึงได้เขียนจดหมายถึงกลุ่มคริสตชนดังกล่าว เราจะเข้าใจพระวาจาทรงชีวิตตอนนี้ได้ดีขึ้น หากเราอ่านข้อความทั้งตอนของจดหมายนี้ คือ ถ้าท่านทั้งหลายกลับคืนชีพกับพระคริสต์เจ้าแล้ว ก็จงใฝ่หาแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบนเถิด ณ ที่นั้น พระคริสต์เจ้าประทับเบื้องขวาของพระเจ้า จงคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน อย่าพะวงถึงสิ่งของบนแผ่นดินนี้ เพราะท่านทั้งหลายตายไปแล้ว และชีวิตของท่านก็ซ่อนอยู่กับพระคริสต์เจ้าในพระเจ้า เพื่อจะขจัดความขัดแย้งนี้ นักบุญเปาโลเชิญชวนเราให้ปรับเปลี่ยนความคิดของเรา มอบตัวของเราทั้งครบให้อยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าผู้กลับคืนพระชนมชีพ เพราะว่าโดยทางศีลล้างบาปเราได้ตายและกลับคืนชีพในองค์พระคริสต์เจ้า ทำให้เราสามารถเจริญชีวิตในแบบที่เริ่มแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ นี่คือชีวิตใหม่ จงคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน อย่าพะวงถึงสิ่งของบนแผ่นดินนี้ แน่นอน ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิบัติตามพระวาจานี้ได้สำเร็จครั้งหนึ่ง ก็เพียงพอแล้ว ตรงข้าม เราต้องใช้ความพยายามเดินในหนทางนี้จนตลอดทั้งชีวิต หมายความว่า เป้าหมายชีวิตของเราต้องอยู่เบื้องบน พระคริสต์เจ้าทรงนำรูปแบบชีวิตสวรรค์มาสู่โลก และปัสกาของพระองค์ คือการเริ่มต้นของสิ่งสร้างใหม่ การเป็นมนุษยชาติใหม่ นี่จึงเป็นตรรกะที่ถูกต้องของผู้ที่ได้เลือกดำเนินชีวิตตามพระวรสาร คือเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจอย่างสิ้นเชิง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากเป้าหมายที่โลกนี้เสนอให้ เพื่อให้เราเป็นอิสระจากเงื่อนไขข้อผูกมัดต่างๆ และเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอย่างสิ้นเชิง อันที่จริง นักบุญเปาโลมิได้ด้อยค่าสิ่งของของโลก เหตุว่าเมื่อสวรรค์บรรจบกับแผ่นดิน จากการรับเนื้อหนังของพระบุตร ทุกสิ่งจึงได้รับการเนรมิตขึ้นใหม่ จงคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน อย่าพะวงถึงสิ่งของบนแผ่นดินนี้ สิ่งที่อยู่เบื้องบนคืออะไร เคราได้เขียนไว้ว่า สิ่งที่อยู่เบื้องบนคือ คุณค่าต่างๆที่พระเยซูเจ้าทรงนำมาบนแผ่นดินนี้ ซึ่งทำให้ผู้ที่ติดตามพระองค์แตกต่างจากคนอื่น ได้แก่ ความรัก ความเข้าอกเข้าใจกัน สันติ การให้อภัย ความถูกต้อง ความบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ ยุติธรรม และอื่นๆ คุณธรรมและคุณค่าต่างๆ ที่มาจากพระวรสาร สิ่งเหล่านี้ล้วนจะช่วยให้คริสตชนคงความเป็นผู้กลับคืนชีพกับพระคริสต์เจ้าได้ เราจะทำอย่างไรเพื่อให้หัวใจของเราปักแน่นอยู่ที่สวรรค์ ทั้งๆที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในโลก เราต้องให้ตัวเราได้รับการนำด้วยความคิดและความรู้สึกของพระคริสต์เจ้า พระองค์เพ่งมองพระบิดาเจ้าอยู่ตลอดเวลา และทุกขณะแห่งพระชนมชีพของพระองค์ สะท้อนให้เราได้เห็นแต่พระบัญญัติแห่งสวรรค์ คือบัญญัติแห่งความรัก จงคิดถึงแต่สิ่งที่อยู่เบื้องบน อย่าพะวงถึงสิ่งของบนแผ่นดินนี้ ชีวิตคริสตชนในโลกต้องเป็นผู้กล้าหาญในการเจริญชีวิตปัสกา พวกเขาคือชนรุ่นใหม่ที่ไม่เป็นของโลก แม้ต้องใช้ชีวิตในโลกท่ามกลางความยากลำบาก ดังที่มีเขียนไว้เกี่ยวกับคริสตชนสมัยแรกๆว่า พวกเขาอาศัยอยู่ในโลก แต่เป็นประชากรของสวรรค์ ราวกับว่าวิญญาณอยู่ในร่างกาย คริสตชนที่อยู่ในโลกก็เป็นเช่นนั้น คนงานคนหนึ่งกล้าหาญมาก เขาตัดสินใจทำตามข้อแนะนำแห่งพระวรสาร เขาตัดสินใจช่วยเพื่อนร่วมงานที่ถูกไล่ออกจากงาน การกระทำของเขาก่อให้เกิดกระแสในเรื่องความเป็นพี่น้อง อันเนื่องมาจากการเป็นประจักษ์พยานของเขา จอร์โจทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งที่ประเทศบราซิล เขาได้รับจดหมายเลิกจ้าง ผมทราบว่าจอร์โจมีฐานะการเงินที่ยากลำบาก ผมขอให้จอร์โจไปกับผม เราไปพบหัวหน้าฝ่ายบุคคล ผมบอกกับหัวหน้าว่า ผมมีฐานะการเงินดีกว่าจอร์โจ ภรรยาของผมก็มีงานทำ ขอให้เลิกจ้างผมแทนจอร์โจ หัวหน้าฝ่ายบุคคลบอกว่า เขาจะพิจารณาเรื่องนี้ใหม่ เมื่อเราออกจากห้องทำงานของหัวหน้า จอร์โจกอดผมด้วยความตื้นตันใจในสิ่งที่ผมได้ทำ มีการพูดกันถึงเรื่องนี้ในโรงงานอย่างรวดเร็ว มีคนงานอีก2 คน ซึ่งทำคล้ายกับผม คือได้เสนอตัวให้เลิกจ้างเขาแทน เหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายบริหารต้องหาวิธีใหม่ในการเลิกจ้าง เมื่อคุณพ่อเจ้าวัดทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านได้เทศในวัด โดยไม่ได้เอ่ยชื่อใคร วันต่อมาได้มีนักศึกษา2 คน ได้นำเงินมามอบให้กับผม เพื่อนำไปให้กับคนงานที่ขัดสน พวกเขาบอกว่า พวกเราเลียนแบบในสิ่งที่คนงานได้ทำเหมือนกัน พระทิเซียมาสุล่าและทีมงานพระวาจาทรงชีวิต
Resto con te.